สวัสดีครับผม วันนี้ก็อยู่กับภูผานะครับคูโบต้าบ้านดุงนะครับ ก็มีลูกค้านะครับผมเห็นภูผานะครับผมโพสต์ขายใน Facebook นะครับ ก็อยู่ต่างประเทศนะครับผมอยู่ที่ไต้หวันนะครับ ลูกค้านะครับผมก็ได้สอบถามรายละเอียด แล้วก็ถูกใจโปรโมชั่นนะครับ อันนี้ก็เป็นเดือนธันวานะครับ ช่วงปลายเดือนแล้วนะครับผมจะให้พ่อกับแม่นะครับผมมาจองโปรแล้วก็จะรับรถนะครับผมปีใหม่นะครับผมวันที่2นะครับก็จะวางดาวสูงนะครับผมถึง 50% นะครับผมก็อยู่ที่ 230,000 บาทนะครับผมเดี๋ยวก็ลูกค้ากำลังจะมาถึงนะครับผมเดี๋ยวภูผาจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับโอเค
แต่ว่าเลือกได้
แมนครับผม สวัสดีนะครับ ก็ลูกค้ามาถึงแล้วนะครับผมนี่ พ่อเพิ่งกลับมาจากไต้หวันได้จักเดือนนะพ่อนะ
4 เดือน
4 เดือนนี่แต่ว่าลูกสาวยังอยู่พุ่นอยู่โอเคนะครับผมก็ไปกอบโกยเงินมานะครับผมพอสมควรแล้วนะครับ ก็มาออกรถไถนะครับนี่ก็ดาวอยู่ที่ 300,000เลยนะครับผมแต่ทางร้านก็มีโปรโมชั่น ส่วนลดให้ลูกค้าเลือกผ่อนเป็นรายเดือนนะครับ ตกเดือนละ 9,000 เพราะว่าผ่อน 4 ปี นะครับ เดี๋ยวก็จะพาลูกค้าขึ้นไปทำสัญญาจองนะครับ แล้วก็มาเลือกรถนะครับ อย่างนี้มี2แบบด้วยพ่อมีโอตานิกับดันลอป นะครับ เลือกได้ แต่ว่าส่วนมากน้ำบานเขาเอาโอตานิครับผมใช้ดี นะครับ ก็อันนี้ใช้แต่บัตรกับทะเบียนบ้านคนซื้อไม่มีคนค้ำนะครับ พอลูกค้าวางดาวสูงเลยนะครับผม นี่ที่จริงยาวเป็นรายปีก็ไม่มีงวดย่อยนะครับ แต่ว่าลูกค้าเลือกเป็นรายเดือน เพราะว่าดอกเบี้ยจะถูกกว่าเพื่อนนะครับผม นี่ นี่ก็มากับครอบครัวนะครับ อันแต่ว่าพี่เพิ่นเน้นเบียร์เลยนะครับ <laughs> เบียร์หลายลังเลยนะพ่อ <laughs> แสดงว่าฉลองปีใหม่กันนะครับเนาะ
โอ้ธรรมดา
นะครับผมลูกค้านะผมก็มีเลิกเป็นเลิกลูกค้ามาครับ รับรถวันที่2อ๋อเป็นเลิกเนาะ
เลือกเองเลยคุณเลือกเองเลย
เลือกเองเลยพอดีโชคดีได้ปกติอยู่ร้านนี่สิปิดฮอดวันที่2วันที่3ค่อยเปิดปีนี้วันที่2ร้านเปิดพอดีเลย เปิดงานมือแรกได้ส่ง แมนครับผม
เอาใส่วันที่สองเลยว่าซั่น
โอ
วันที่
้ไป
เลือกเอา
สอง
เบิ้งเลิกอยู่ใดแล้วแม่
บ่เบิ่งเอง
โอ้เบิ้งเองวะโอ้คักขนาดเลย <laughs> นี่นะครับโอเค นี่นะครับ ลูกค้าก็ จองนะครับผมเซ็นสัญญาเรียบร้อยนะครับ นี่เดี๋ยวก็เสร็จแล้วจะพาลูกค้านะครับผมไปเลือกรถ นะครับ ว่าจะเป็นเจ้าของคันไหนนะครับ นี่นะครับ แมนครับผม
โอ้
ทายเบื้องไหนด้วยครับเนี่ย
ตัวเดียว
<laughs> นี่ตัวเดียวกันครับอันไหนครับ
ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถโอ้ยลูกค้าก็เลือกคันแล้วนะครับผม นี่ก็เอาเป็นคันนี้เลยนะครับ คุณพ่อครับผม <laughs> เอาคันนี้เลยนะพ่อเนาะเดี๋ยวติดป้ายจองครับผม
ไปจองเลยโอตานี่
นี่ โอตอนนี้ครับตัวนี้ใส่ดีครับ
ตัวนี้
5792นี่ค่ะ
นี่นะครับผมก็ติดป้ายจองให้เรียบร้อย
มันมีตัวเดียวมีแต่เลขห้า อันนั้นคือเลขหก
<laughs> นี่นะครับ ครับผม
เออเอาใกล้ๆกันนี่ละ
ใกล้เคียงกันนะครับเนาะ
เออใกล้เคียงกันนี่ละ
พ่อเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมพ่อต้องกลับกุญแจนะครับ
มาจับกุญแจแล้วก็มามา
กลับกุญแจ กลับด้านนี้พ่อโอเค
เออ
นี่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับสนใจก็ติดต่อภูผามาได้นะครับ
มาก็มาผู้จอง
ที่เบอร์ 061 นะครับ 0180354 แล้วเจอกันครับ